โอ้แล้วเพื่อนแล้วเพื่อนกูใช้ Op ไง เอ้ยเฮ้ยเป็นไปได้ไอ้เหี้ยโอ้โห
Defenders win.
โอ้มี Op อ่ะใช่ไหมล่ะ
I'm out of here.
ไม่โดนวายวายไม่โดน
Last player standing.
วายไม่โดนกูเนี่ยไม่โดนไม่โดนข้างหน้ามันโดนข้างหลังเว้ยเอ้ย
ข้างบน อ้าวคุณนึกว่าข้างบน
ดีนะเขาช็อตกัน
Placing swarm grenade. Reloading.
ไอ้เหี้ยเอ้ยผมขอโทษผมขอโทษผมขอโทษเขาเรียกดีแท็กเว้ยดีแท็ก
เกิดอะไรขึ้นกับฝั่งนู้นครับเนี่ย
ไอ้เหี้ย ไม่อยากเล่นแล้วเกมเนี้ย เอ เอฟ เค ว่าไปดูแบบ
Too close to you.
One enemy remaining.
คุณผมยิงไม่โดน
Take a break, guys.
คือเราเราให้โอกาสเขาไงเผื่อเขากลับมาคุณเข้าใจปะเออ ยิงไม่โดน
มันต้องเอาใหม่ปะเออมันมีธีมคริสต์มาสนะมันมันเขียวแดงมันต้องเขียว
ผมอุตส่าห์ไปฟาร์มแต้มมาเล่นกับพี่เลยนะ
<laughs> คุณหมายความว่าไงพูดงี้หมายความว่าไงวะฮะ
Match found.
ฮะฮะเดี๋ยวก็ฟาร์มแต้มมันเล่นกับผมหมายความว่าไงวะคือเขาฟาร์มมาเพื่อโดนลบใช่ไหมโอ้โหเดี๋ยวคุณผมว่าเราเป็นเรื่องต้องเคลียร์กันแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเลย
ฟาร์มแต้มเพื่อจะได้มาขึ้นแรงกับพี่ไง
เหมือนแบบเหมือนเหมือนลดน้ำหนักมาเพื่อมาเพื่อไปกินหมูกระทะกับเพื่อนอะ get ปะคือแบบคือเราผอมเพื่อจะไปอ้วนกับเพื่อนอะคุณเข้าใจปะ ที่สี่ของทีม สิบเก้าพอดีเฮ้ย วิพูดไปเล่นวิใจเต้นตึกตักตึกตักเลยนี่อื้อหือนี่เป็นครั้งแรกที่รอมาเนิ่นนานผมกด solo rank จนถึงแพลตินัมได้ด้วยตนเอง